เอ้ย
ครับ
วางค้อนลง
อ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเชิญ
วางค้อนลง
ครับ
นั่งลง
สวัสดีครับ
นั่งลงก่อน มึงทำอะไร
เอ่ออันนี้มันมันเอ็นมาแล้วพอดีเด็กเรียนรู้จักกันเขาให้เขาให้ทำให้หน่อยทำได้คนเดียว
ใครทำ
ผมนี่แหละอันนั้นก็ทำเพราะว่าไอ้ผมทำได้คนเดียวในเนี้ย
ฮะ
ตัวแรกก็ไปดึงสายเคเบิล
ลุกดิลุกลุกมานี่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  หันหน้าไปลงไป ลงเลย ก่อเรื่องแล้วนั่นเองอ่ะ ฮะ
อันนี้ทำดีครับกล้องมันไม่มี
เออ
กล้องมันไม่เห็นจ้ะ นี่ไฟแดงขึ้นแล้ว
ฮะ
อันนี้โทรศัพท์ ไฟแดงขึ้นแล้ว ผม
ไปนั่งลงนั่งลง
ครับ
นั่งราบนั่งราบไป
ครับ
นั่งราบไป ยืดขามายืดขามา
สวัสดีครับ
เออนั่งดีนะ
ครับ
เรียกสองศูนย์นะจำ
ผมผมผมอยู่แถวนี้เอง ผมอยู่แถวนี้ ผมทำให้มันดี ครับ เมื่อไรนี้ผมก็โดนคุมประพฤติอยู่ ยังไม่เสร็จเลย ครับ ขอเลยครับเดี๋ยวผมทำให้อย่างดีเลยแล้วก็เดี๋ยวปะพื้นอีก ใช่ เดี๋ยวไฟแดงขึ้นแล้ว
ไปหันหน้าไปโน่นไปหันหน้าไปโน่นหันหน้าไปโน่นนั่งนั่งนั่งหันหน้าไปโน่น
ครับ ขอนะ ครับ นี่ผมไม่ไม่ได้คือว่าผมผมไม่ได้ผิดโอ้โหพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนขอน้องเถอะ น้องทำด้วยใจจริงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนญาติผมก็เป็นตำรวจนะพี่ไม่เอาอ่ะพี่ล่าพี่ล่าบอกแม่หน่อย อันนี้ก็ญาติผม
เฮ้ย
ผมขออนุญาตเขาแล้วอ่ะ
ดีดีดี
ผมขออนุญาตแล้วผมไม่ยอมอ่ะไม่เอาอ่ะเรื่องอะไรอ่ะพี่เอาดิ เอาดิพี่ ผมไม่ยอมอ่ะ ผมไม่ยอมอ่ะเอาพี่ล่า ผมขออนุญาตพี่เขาแล้ว เออผมขออนุญาตแล้วอ่ะผมขออนุญาตแล้วอ่ะ เอาดิ พี่อ่ะผมขออนุญาตแล้ว
ออกมา
ผมขออนุญาตแล้ว
เดินออกมาครับ
นี่ผมขออนุญาตแล้ว
ออกมาก่อนออกมาก่อน
นี่ผมขออนุญาตพี่ป่ะ
มันไม่ใช่ของโรงเรียน มันไม่ใช่ มัน
ใช่
ไม่ใช่ของโรงเรียนมันไม่ใช่ของโรงเรียน
แต่ว่าอะไรหรือเปล่าพี่ไปไม่ดู ผมผมก็ดู
ออกมาก่อนออกมาก่อน
ไม่เอา ไม่ได้
ไม่ได้
เออ พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกพี่ฝ่ายผมรู้จัก โอ้ย ไม่เอาหรอก พี่ลาผมรู้จัก ผมทำให้ไม่ลงไปตรงนี้แบบนี้ไม่ดี
วอเจ็ดวอเจ็ด
A few minutes later.
ออกมาคุยกันก่อน
ผมไม่คุยว่าเหนื่อยเนี่ยผมโดนช็อตนี่มันได้ไปดึงสายเคเบิลให้เขาเขาจ้างห้าร้อยเอาสองร้อยเอง มันมันมันดูด อันนี้ผมก็ต่อให้มันดีมันเอลงแล้วคราวนี้กล้องก็ไม่เห็น จ้า
คุยกันดีๆมาออกมาเลย
กล้องก็ไม่เห็น
ออกมาดีๆแล้ว
โอ้ย ผมอยู่บางบัวทองซอยเจ็ดพี่ โอ้ยอันนี้มาบ้านอะไร บ้านพี่ตรงป่าตรง เออ
รีบออกมาก่อน
ออกมาแล้วออกมาได้แล้ว
ออกมาออกมาออกมา
ไม่ได้พี่เรารู้ใจพี่น้องไม่ได้หรอก
มาไม่ไม่ใส่แล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วมาเอามา
อันนี้อันนี้มันเป็นที่โรงเรียนออกมาเก็บแล้วเก็บแล้วไม่ใส่แล้วมา
ที่รู้จักเองอยู่รู้จักเองอยู่มาเดี๋ยวไปพาไปคุยเจ๊ฮอมา
เดี๋ยวไปเกี่ยวหอผมไม่คุยหรอกเพราะว่า
เอามาเร็ว
เพราะว่าอะไรรู้เปล่าผมดูแลบ้านทุกคนเดียวตอนเนี้ย
มาออกมาก่อนนะ
มันไฟมันดูดแล้วมันมีไฟแรงอันนั้นผมก็ทำให้นะ
เออ
เออเนี่ยออกมาก่อนออก
เทียน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างมาทำให้ไม่ต้อง
มาก่อนเร็ว
ได้ผมเก็บเครื่องมือก่อนเพราะว่ามีผมแม่ดามแล้วตรง
แล้ว
ออกมาเขาจะปิดประตูแล้ว
แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนมาเก็บให้
เขาเขาจะออกแล้วเร็ว
มา
โหพี่
ออกมาก่อนไหม
เฮ้ยอย่าคุยยากจิ๊บเร็วเรารู้จักกันอยู่แล้วจิ๊บมาแล้ว
ไม่ ไม่ดีกว่าผมพี่ลาผมก็ รู้จักกัน ขอขอเลยครับ นะพี่นะ
พี่ก็ขอการออกมาก่อนนะ
เพราะผมใช้รถผมใช้นี่เขาคุณปู่มันอยู่เมืองนอก
เรารู้จักกันอยู่จิ๊บเรารู้จักกันอยู่นะรู้จักกันอยู่ผม
ใช่
มาออกมาก่อนมา
ไม่อยากจับคุณหรอกแต่คุณให้ความร่วมมือด้วย
ครับผมให้ความร่วมมือ
ออกมาออกมานั่งข้างนอกมา
เนี่ยให้ความร่วมมือก็ออกมา
เพราะว่าเนี่ยนี่ตรงแล้วเริ่มตรงแล้วไฟจะแรกไฟไม่กระพริบถ้าไฟแดงมันไม่กระพริบมันจะลงดิน เพราะผมเคยมาตั้งเสาไฟครับ ใช่ แล้วพี่ดูไฟที่บ้านผมได้โดนแกล้งผมไม่ก็จะไม่รู้ว่าจะไป ร้องขอใครผมก็ต้องทำของผมเอง
เออออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยว
ไม่ได้ครับพี่ผมขอแหละ
อย่าให้หัวหน้าชุดผมมานะมาเร็ว
อันนี้ออกมาจากโรง ออกมาจากห้องโรงเรียนก่อนมา
ออกมาก่อนเร็ว
คราวนี้ ผมอยู่ในคุมประพฤติด้วยดิ จากคุมประพฤติที่คุกอยู่เลย
จะให้จับไหมจะให้จับไหมล่ะ
ไม่ครับ
ถ้าไม่จับก็ให้ออกมา
อ่า
ที่สัญญาแล้วนะ
เออผมไม่จับผมไม่จับ
ครับขอบคุณครับ
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เออไม่จับออกมา
ครับ
ออกมานั่งกันดีๆออกมานั่งนั่งกันดีๆผมไม่จับ
ครับ เดี๋ยวพี่ลองดูผลงานก่อน
โอเคโอเคไม่ยากไม่ยากนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ
ครับ
นั่งนั่งนั่ง
ถอดปากอันนี้ของหลวงปู่คำพันธ์
อันนี้ก่อนไม่ได้อย่าไปนั่งครูเขากลัวอย่าวิ่งเข้าไปครูเขากลัวนั่งดีๆ
ผู้หัวทับ ใช่ ใช่ใช่ไหม ไปดูนะ ดูนะ ดูเลยร้อน เนี่ยผมจะดามให้มันขึ้นมาคือกล้องอ่ะบางครั้งใส่ตรวจมาลักษณะคล้ายพี่อาทิตย์กล้องไม่มองไม่เห็นว่ะ บอวอช็อตอีก
เองทำไมเองเองไม่
วอช็อตอีก
เองไม่ลอกคงลอกคลองเหมือนที่เคยทำไว้เองมาซ่อมอะไร
ลอกด้วย
ฮะ
นี่แกะแก้วเต็มเลยเดี๋ยวผมโทษนะ
ตอนเองลอกคลองก็ไม่ว่าอะไรนะ
ใช่พี่โทษนะครับเดี๋ยวจะไม่ถึงคิวตรงข้างโรงพัก
เออ
โทษนะพี่ นี่โทษนะขอโทษแก้วมันบาดอ่ะเนี่ยผมรักษาก่อน เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้แก้วเยอะมันดีดเข้าหน้าเลยแหละถ้าหลบไม่ทันน่ะ วันนั้นก็ได้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อืม
เป็นสวิตช์ แล้วก็มีเสาอากาศคล้ายๆเสาอากาศอูอะครับ แรงนะอันนั้นน่ะ ใช่ เนี่ยเมื่อคราวนั้นปลดไปทำเนี่ยเขี่ยแค่ตรงนี้เองผมไม่กล้า แต่ว่ายุงอ่ะกลายเป็นพวกอะไรนะแมลงหวี่ครับสองข้างเลยพี่โทษนะ
อืม
ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ เนี่ย คือต้องพักก่อนแล้วเข้าคราวนี้เนี่ยพี่ดู นี่ไปดึงสาย พี ที ที ใช่ พีทีที
ไปไปดึงทำไม
อ้าวพี่ให้ขึ้นไปทำครับ
ใครใช้ใครทำ
ร้านกาแฟ
เหรอ
ใช่ เนี่ยเปิดเลย หนังฉีกเลยยังรักษาตัวอยู่เลยเนี่ยสวัสดีครับ พอดีคือเด็กนักเรียนอ่ะเด็กน้อยเดินผ่านบอกว่าไฟมันดูดไงตอนมาที่สุดท้าย ใช่ผมก็เลยมาทำให้ต้องรอให้ไฟลดก่อนช่วงเย็นน่ะทำได้อยู่คนเดียว
มันทำอะไร
ก็ต่อให้มันขึ้นมาแล้วก็ดูไฟแดงมันกระพริบอยู่เรื่อยๆหรือเปล่า ถ้ากับไฟแดงมันไม่กระพริบนะแย่เลย เนี่ยพี่ดูดิ มันมันดีดตามไปนี่เลยลงเท้า
เอาไปขังไว้ก่อนเราไม่ตัววุ่นวาย
พี่พี่เดี๋ยวผมเอาพระฝากพี่สำเริงไปให้
พี่จำเริญก็เข้าเวรอยู่ไปหาไหม
มีอยู่ ไม่หาเราเดี๋ยวผมไปหาแกที่หลังเพราะว่าแกขายเหล้ายาดองอยู่เจ้าโต๊ะอีกผมยังไม่มีเวลาไปให้เลยขี่รถไม่ได้ เหนื่อย ไปคราวนั้นไปขังก็แย่เลย
แย่ทำไมถึงแย่
ใช่ อากาศมันไม่พอ
เหรอ
ใช่ เนี่ยพี่ดูเนี่ยผมดามไว้ ใช่ผมผมไม่ใช่เป็นโจร ผมดูแลให้พวกพี่ด้วยแล้วคล้ายๆแฟนพี่แหล่แหละทรงคล้ายๆพี่น่ะเขาบอกกิ๊บแม่งไม่ไหวว่ะไฟแม่งเวลามาปุ๊บบอไม่ติดว่ะ เออ
อันนี้มันเสากล้องนะเนี่ย
มันเสากล้อง
ใช่เสากล้องใช่มันไม่มีกล้องติด
ให้
ไฟไม่ติด
ให้กทมเขามาดูแล
เดี๋ยวผมต้องดูอีกว่ากล้องมันจะติดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรให้ช่างไม่มีช่างอยู่แล้วเราอย่าไปทำ
ช่างคงไม่มาแน่
เราเราไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
เองเองเองขุดลอกคลองไปเถอะเองอย่ามาทำอย่างนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้อย่ามาทำอย่างนี้
สวัสดีครับ ครับ ได้ครับ ครับ โอ้โห
เราจะคุยกันก่อนปะ
เมื่อกี้แกส่งขายพี่เลย
ไม่จับไม่จับไม่จับเร็ว
ไม่เอาเขาไม่จับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อน
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ไป
มันมีค้อนอยู่
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
มีคนเก็บให้มีคนเก็บให้
ก็เลยมา